เพื่อนๆครับวันนี้นะครับบางจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ เจ้าต้นเอื้องหมายนาด่างกันนะครับ ว่าเราปลูกกับอะไร นะครับ ต้นเจ้าเอื้องเนี่ย มันจะ เจริญเติบโตได้สวยงามนะครับผมดินแบบไหนเหมาะกับเขาเลี้ยงให้น้ำยังไงเขาถึงจะแตกใบสวยแตกหน่อสวย ฝากติดตามรับชมกันเลยครับ เพื่อนๆครับ เจ้าเอื้องไหมนาด่างนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับ เป็นเจ้าเอื้องไหมนาด่างที่กำลังเป็นกระแสนิยมในโลกออนไลน์ นะครับ ราคาเราไม่ขอพูดถึงดีกว่านะครับ วันนี้นะครับมันที่บางบอกตอนแรกนะครับ จะมาพูดถึงวัสดุปลูกกันนะครับผม มาเห็นกันชัดๆกันเลย เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าต้นไม้แต่ละชนิดนะครับ ไม่ว่าเราซื้อต้นอะไรมานะครับ ตอนที่เราซื้อมาจากร้านค้าเนี่ย มันจะสวย แต่ทำไมมาถึงมือเราแล้วเนี่ย มันถึงไม่สวยนะครับ บางเองก็เคยสงสัยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวบางจะไขคำตอบให้นะครับ บางได้ ตัวนี้มาบางก็ถามคนขายนั่นแหละครับเขาบอกว่าตอนที่เรา ปลูกเนี่ย บางทีการวางของเราอ่ะ มันอาจจะ ไม่ตรงแสงตามที่ความต้องการของต้นไม้ใช่ไหมครับ แล้วก็การให้ปุ๋ยให้น้ำเนี่ยของเราก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าหากว่าเขาปลูกเนี่ยเขาจะอัดปุ๋ยอัดน้ำเลยนะครับ ผมควบคุมความชื้นควบคุมปุ๋ยอะไรให้กับเขา นะครับ มันก็การเติบโตความสวยงามนะครับ ย้อนกลับมาเจ้าเอื้องนะครับ เอื้องเนี่ยเขาปลูกกับอะไรถึงจะสวยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม นี่คือแกบนะครับ ผสมกับดินเหนียว ดินภูเขาอะครับเพื่อนๆเขาจะมีความชอบตัวนี้นะครับ ปลูกกับขุยมะพร้าวได้ไหม ปลูกกับขุยมะพร้าวไม่ค่อยโอเคนะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีใยอาหารนะครับ ต้องช่วยปุ๋ยใช้ปุ๋ยช่วยอีก บางขอแนะนำว่าเป็นดินนะครับ แล้วก็การให้น้ำเนี่ย นะครับ ให้ ตรงนี้มีความชื้นเขาจะแทงหน่อใหม่มาให้สวยนะครับ เพื่อนๆว่าอันไหนเก่านะครับ เดี๋ยววังจะชี้เพื่อนๆดูนะ นี่ต้นหนึ่งเก่า เก่าหรือใหม่ อันไหน คำตอบนะครับ นี่คือใหม่นะครับ แทงยอดใบมาจะสวยมากเลยใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าเขาได้น้ำได้ ธาตุอาหารที่สมบูรณ์ก็จะสวยมากนะครับ โอเคครับผมเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบางหวังว่าจะไขคำตอบให้กับเพื่อนๆนะครับ